สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AMMAI Channel นะคะ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปตะลุยกิน เก้า ร้านเด็ดในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าพวกเราไปกินซ้ำกันบ่อยมากๆ เพราะว่าของเขาเนี่ยเด็ดจริงๆ ทั้งข้าวหวานครบจบในคลิปเดียว จะมีร้านอะไรกันบ้างนั้น ไปชมกันเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านจิวนะ จิว เยาวราช ไม่รู้ว่าเคยอยู่เยาวราชหรือเปล่าแต่ว่าเป็นร้านเก่าแก่ในเชียงใหม่
เมนูเด็ดเมนูเด็ดคือ
คือ ซี่โครงอันนี้ อันนี้มานี่ต้องสั่งเลยนะ อันนี้คือแบบโหดมาก อย่าได้พลาด
อ๋อคนนี้
นี่คนนี้คือ <laughs> คนนี้คือเฮียจิว
เขามีอีกสาขาหนึ่งนะ
ใช่
อยู่ตรงเขาเรียกว่าอะไรอะ ตรงนั้นอะ
กำแพงดิน ใช่ อันนั้นก็จะเป็นเฮียจิวอยู่ที่นั่น แต่ว่าสาขานั้นไม่มีซี่โครง เมนูเยอะมาก
ซี่โครงหมูทอดกระเทียม ค่ะ กุ้ยช่ายผัดเต้าหู้ ค่ะ กุ้ยช่ายขาวนะคะ อะไรอีกนะข้าวผัดปลาเค็ม นะคะ หิวมาก
ที่สุดคืออันนี้เลย
ใช่ต้องยอมเขาจริงๆอันนี้
ใช่แต่แต่อย่างอื่นนี่ก็ดีหมดเลยนะ
เขาหมักได้แบบเนื้อมันแทบจะ
ร่อนออกมาจาก
ร่อนออกมา
กระดูกใช่ไหม
มันนุ่มมาก
อืม
อีกเมนูหนึ่งก็คือต้มยำกุ้งน้ำข้นค่ะดูกุ้งสิคะ
คุณดูกุ้งกันสิครับ
ใหญ่มาก
คือ
ไซส์แบบ
อันนี้คือซ่อมนะ
ไม่ใช่
อันนี้คือ <laughs> กุ้ง
อ๋อ
โคตรใหญ่ เออ
กุ้งไซส์จัมโบ้
คือแบบว่า สะใจไปเลย
แล้ว ราคาก็ไม่แรงมาก
เออสมเหตุสมผล
ราคานี่แบบดี
ดีเลย
อร่อยเหมือนเดิม
อันนี้เป็นร้าน ที่เรามากินบ่อยร้านหนึ่ง ชื่อร้าน ก๋วยเตี๋ยวตำลึงอยู่ที่ไหนนะ
อยู่นิมมานซอยหนึ่ง
อืม อืม โอเค
นี่เราสั่ง แห้งกับเดี๋ยวจะมีน้ำด้วย
โอเค
คือมันจะน้อยนิดนึงอ่ะ เราเลยต้องเบิ้ลตลอด
ใช่
ลูกชิ้นถือว่าเด็ดเลยอร่อย
อืม
หมูนุ่มเนาะ มีตับ เราไม่ได้เอาเครื่องใน ไม่ชอบกินเครื่องใน
อืม
อืม
คือกากหมูเขาให้แบบว่าเป็นชิ้น
อืม อืม
นะมันกินแล้วมันนัวมากเลย
พอแล้วกันนะ
เวรกรรม ก็กำลังดีนะคือคนละสองอันนี้เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่เรากินไปสี่จาน
สองร้อยหกสิบ
ก็แพงอยู่นะไม่ใช่ถูกแต่ว่า อร่อยคนเยอะอีกแล้วครับท่าน โอ้ นี่คือ Merry Bonbon กว่าจะได้นั่ง คัมสมิดา
ตีเขาพูดว่าอะไรอะ
โอเค
สตรอเบอรี่เกาหลีครีมก็อร่อยไม่เลี่ยนบิงซูก็เบาเหมือนปุยปุยเมฆ
เลย อ่าฮะ อืม
ฮึบ ดูความเบานี้สิคะ แล้วก็มันจะมีซอสสตรอเบอรี่อยู่ข้างใน ฟิน
สามคำเกาหลีทาสแมวและบิงซูแสนอร่อย โอเค ไป
ไปค่ะ มาเร็ว
ก็คือร้านนี้นั่นเอง อยู่ตรงธนาคารกรุงเทพนะครับ
กินอะไร
เอารังนกเต้าถึง
เย็นร้อนนม
เอาร้อนแล้วกันวันนี้อากาศหนาว
รังนกเต้าถึง
นี่ก็เป็นเมนู
ไหนวะ ร้อนเนาะ
ร้อน
อันนี้จะเป็นเต้าทึงนะคะ
ครับ อันนี้เป็น อันนี้เป็นรังนกเต้าถึงเนาะ
ใช่ค่ะ อืมแบบร้อนนะคะ
มีรังนกเนาะ
วันนี้กินร้อนทุกทีจะกิน เย็น
โอเค
แปะก๊วยอยู่ไหน แปะก๊วย
แอมบอกว่าจริงๆราคามันไม่แพงอ่ะ แล้วก็ก็เป็นร้านร้านเป็นรถอย่างเงี้ยธรรมดานี่แหละ แต่เราชอบเรามากินบ่อยมากโดยไม่รู้สาเหตุเลย อาจจะก็ถือว่าดีที่สุดในเชียงใหม่แล้ว
ร้อยยี่สิบบาท
ก็ราคาร้านเรารอ ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
อ่าห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่มครึ่งค่ะ
ทุกวันเลยไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
อืม
เหมือนอันนี้มันจะเป็นแบบว่ารังนกแบบมีเลือด มี
เอาดูก็ได้นะ
ใช่นะ
เลือด เลือดนกเหรอ
ใช่ไหม เหมือนนกเวลาใช้น้ำลายใช่ไหมมันทำเยอะๆเข้ามันก็จะมีเลือดใช่ไหม
ใช่ อันนี้จะเป็นนกเลือด
แล้ว
อันนี้คือขายเป็น
ใช่ค่ะขายเป็นกล่องค่ะอันนี้ร้อยกรัมค่ะ
หรอ
อันนี้จะเป็น
อ๋อ
แต่ที่ร้านนี่ไม่
เอาเออแล้วที่เราเราที่ที่ร้านเอามากินเป็นแบบไหนอะ
ที่ร้านไม่มีใช่ไหม
ที่ร้านทำจะเป็นตัวเนี้ยค่ะ
อ๋ออันนี้คือถูกเนาะแบบแตกๆเนาะ
ใช่ค่ะ ถ้าใช้ตัวนี้จะแพงมากค่ะก็เลยแบบต้องใช้แบบนี้ใช่
อ๋ออันนี้คือแบบเป็นเป็นลังเลย
กิโลละ
มันอยู่ตรงไหนครับที่นี่
ที่ตรงข้ามคณะเภสัชค่ะ
โอเค อีกหนึ่งร้านที่ภูมิใจนำเสนอ
มากๆ สั่งเลยแล้วกันนะหิว
ได้
เอากะหล่ำผัดน้ำปลาค่ะ ปีกไก่ทอดน้ำปลา
แล้วก็ เอ่อไข่เจียวหอยนางรม
ไข่
ได้ครับ
ก็ข้าวลวกแห้ง
ข้าวลวกปลาปีผัดน้ำปลาหนึ่งปีกไก่ทอดน้ำปลาหนึ่งไข่เจียวหอยหนึ่งนะครับ
โอเคครับ
ครับ
ใส่น้ำจิ้มก่อนนะ
หอยเขาดีเนาะ
กะหล่ำน้ำปลา ดูใบกะหล่ำสิคะ มันผัดได้เกรียมมาก
เคลียมทุกใบเนาะ
เออ เกรียมแบบใช้ไฟแรงอ่ะ อืม อันนี้ก็ดี
ไหนดูสิ
อันนี้ก็แบบว่า เออ ทอดได้ดี เร็วไปอ่ะ
เร็วเร็วไปหน่อย
อีกอันหนึ่งมาละ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้าน Nymph
เออด้วย
ร้านพาสต้าที่น่าก็เปิดมานานแล้วพอสมควรแล้วก็อร่อยมากจริง
อืม อืม
ๆ หรือจะเอาเป็น mushroom truffle sauce scallop เนาะ
ใช่
สลัดเอาอะไรดีคะ
เหมือนจะมี smoked duck ป่ะ
เอา smoked duck แล้วกันเนาะ สลัด smoked duck orange อกเป็ดและส้มค่ะ เป็น combination ที่เข้ากันดี
ใช้น้ำสลัดแบบ balsamic
ใช่ ว้าว ดีนะ อร่อยชอบ
อืม
เป็ดก็กำลังดีอันนี้จะเป็น
แต่
mushroom truffle sauce นะคะ เส้นนี่เขาจะใช้เป็นเส้นแบบ angel hair
ครับ
spicy mentaiko scallop ค่ะ
โอเค
อันนี้ทำแบบผัดแห้งแบบไม่ครีม เพราะว่าเมนูเมื่อกี้เราครีมไปแล้วอ่า
ใช่เพราะว่าเราสั่งครีมมาแล้วเนาะ อ่า
ดูดูเด้งไหมเด้งเด้ง
หอยเชลล์ดูดีทีเดียว
ใช่
ร้านนี้อยู่ตรงแถวแม่เหียแต่ถ้าจะมาคงต้องเปิด Google เพราะมันอยู่ในซอยลึกอ่ะ เออแต่ว่าคนก็รู้จักกันนะเออแล้วก็ ควรจะจองก่อน
อ่ะ อาจจะต้องจองด้วย เมื่อกี้มาก็เกือบไม่ได้กิน
อืม เกือบไม่ได้กิน อืมก็มาลองกันได้
อยู่ที่เล็กเกี๊ยวกุ้งค่ะ จานนี้เป็นเกี๊ยวกุ้งน้ำหมูสับ ที่แอมชอบนะคือ
อันนี้เขาเมื่อก่อนมันเป็น item ลับนะคือประมาณว่ามันไม่อยู่ในเมนู
หมูเขาเรียกว่าหมูสับเออ
บะสุบะหมูบะช่อ
อืม คือในนี้ก็เป็นเนื้อกุ้งแบบ
นะฮะ ข้างๆคือแป้งเกี๊ยวมันบางมากแล้วก็เกี๊ยวคือกุ้งเป็นตัว
จริงๆอืม ส่วนอันนี้เป็นเกี๊ยวกุ้งแห้ง หมูแดง
อืม
มันดีจริง
อืมชอบเส้นแบบเนี้ย เออ ตรงนี้อยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่ที่พระเนตรค่ะ อยู่ติดฝั่งติดคูเมืองเลย อันนี้คือประตูสวนปรุง เอ๊ะ
ร้านเป็นร้านแบบห้องแถวธรรมดานะแต่ป้ายก็มันมีป้ายอันใหม่และใหญ่อยู่ น่าจะหาไม่ยาก ที่ยากกว่าคือที่จอดรถฮะ เข้ามาลองดูได้ อร่อย
มีเมนูใหม่ด้วย อันนี้ยังไม่เคยลอง
ก็จะลองดู เอาโทสต์ข้าวโพดย่างคาราเมล อืม บัวลอยงาดำ ครับ
น้ำขิง
น้ำขิง
บัวลอยน้ำขิงงาดำค่ะ
อืม หลายคนจะงงแน่นอนเพราะว่าจริงๆมันคือร้านหม่าล่าทาง
อืม ใช่
ใช่
คือจริงๆร้านเนี่ยเป็นร้านขนม ชื่อข้าวฟ่างแต่เหมือนเจ้าของเขาก็ขยายลายเป็นแบบเปิดร้านหม่าล่า แต่เจ้าของเดียวกันนะ ก็คือหลักๆร้านก็จะขายหม่าล่านั่นแหละถ้าเป็นของคาวแต่ก็มีของหวานด้วย
อืม
กล้าบอกเลยว่าเป็น the best บัวลอยงาดำน้ำขิงในเชียงใหม่
เออ คือมันจะมี
มาลอง
มีหลายร้านเปิดมาใหม่นะสู้ไม่ได้ไม่ได้เรื่องสักร้านอ่ะ
มันเออ
โทสต์ฮ่องกงข้าวโพดคาราเมล
ใช่อันนี้ไม่เคยกินอันนี้เมนูใหม่เขาสั่งมาลอง
อืม
ลองเลยนะคะ
จัดเลย
ก็จะเป็น toast ฮ่องกงที่ต่างจาก toast ประเทศอื่นยังไงหรอ
นั่นสิ ตอนเราไปฮ่องกงเราได้กินโทสต์ป่ะ
ได้ มันจะเป็นมันจะราดนมข้นอะ
อ่า
อยู่
มาอีกเมนูละ
ๆไม่มีไส้ค่ะ กินละ
ดีป่ะ
อร่อยอยู่นะ
โอ้
ทุนุ่มแล้วก็ รสชาติ toast มันหวานอะ
อืม
หวานในตัวดี
ก็อันนี้มาลองกันได้เป็นเมนูใหม่นะแต่ไม่รู้ว่าจะมีตลอดไปหรือเปล่า
มีหลายหน้านะอร่อยอร่อย
ฉันใช้ช้อน
บัวลอยงาดำน้ำขิง
เออ เออลองตักลองเฮ้ยมันมีอะไรเนี่ยรังนกเหรอ่ะ
มีรังนกด้วย
อ๋อ
อืม อืม แป้งบางก็ใช่ ใช่อร่อยอ่ะเป็นงาดำที่ถูกต้อง
อืม ใช่ไส้แล้วก็เออแป้งมันต้องถูกต้องด้วยเนาะแป้งต้องนิ่มอ่ะบางแต่น้ำขิงก็มีรังนกใส่มาให้ด้วย
อืมใช่มีรังนกเส้น
บางแบบบางๆอ่ะเนาะ
ๆอืม
ดีไหม
ดี
ควรมาลองนะ
ถ้าไม่อร่อยนะ
ให้เอาอะไร <laughs> ก็มาลองกันได้ อืม ก็อยู่ที่ไหน
อยู่ในโครงการ Nymph ซิตี้ใกล้ๆกับโรบินสันแอร์พอร์ตพลาซ่า
อืม
ใช่
ชั้นสองนะ
อืม
เออก็จะ search หาชื่อร้านข้าวฟ่างหรือว่า
มันเป็นชื่ออะไรนะ
ส่งส่งชื่อ
ทรงชู่หมาล่า
เป็นชื่อร้านหม่าล่าแต่มันอยู่ในร้านเดียวกันนี่แหละ
เนื้อกระทะมุสลิมค่ะ
อันนี้เป็นอีกร้านหนึ่งที่ ภูมิใจนำเสนอมากๆนะงี้เดี๋ยวนี้นี่ต้องมีการจัดคิวคนเริ่มรู้เยอะ
อืม
แล้วคนก็มากินเยอะ
หรือเพราะว่าเป็นหน้าหนาวอากาศมันหนาวก็เลยมากินเนื้อกระทะเหรอ
ก็ขอให้เป็นอย่างนั้น ถึงคิวเราสักทีแต่ว่า ก็เขาก็ระหว่างเตรียมโต๊ะเขาก็ให้เราสั่งก่อน เมนูที่เราสั่งประจำเลยก็คือ
เนื้อสไลด์โคขุนเนื้อหมักติดมันไก่นี่บางทีก็สั่งบางทีไม่สั่งเนาะ
เออ ที่
ผักเอาแต่ผักกาด
ที่เด็ดของเขาก็คือการหมักเนื้อของเขาเนี่ยแหละ นะ
อืมมันดีมาก
เออคือไม่เหมือนที่อื่นเลย เออ
ในที่สุดเราก็ได้กินแล้วค่ะน้ำจิ้มเขาจะมีสองแบบเป็นน้ำจิ้มเผ็ดแบบนี้กับน้ำจิ้มสุกี้เนาะ
เออเป็น ใช่ อันนี้ก็เป็นไก่นะเออแล้วก็อันนี้คือ อันนี้คืออะไรอะ เนื้อ
เนื้อติดมัน
เนื้อติดมันแล้วก็นั้นคือเนื้อสไลด์โคขุน
เนื้อหมักติดมันเนื้อสไลด์
เดี๋ยวเรามีเทคนิคการกินบางอย่าง เฉพาะของเรานะ
ยังไงคะ
นี่ฮะ
น้ำจิ้ม อืม ดี
อืม
หมดละค่ะ
รับคาบเป็นหน้ากอง อืมอร่อยเหมือนเดิมแล้วก็
อิ่ม
ใช่มันไม่ได้เป็นบุฟเฟ่ต์นะแต่ว่าราคาเนี่ยก็ไม่แพงจานละเท่าไหร่นะเดี๋ยวนี้มันขึ้นราคา
ห้าสิบถ้าเนื้อก็จานละห้าสิบผักยี่สิบ
อืม ใช่โอเคมันอยู่ตรงไหนนะครับ
ร้านอยู่ตรง ถนนเจริญเมืองติดกับปั๊มเชล
อืม ก็ มาลองกันได้ เหมือนเดิม